สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ครับ ครับมาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ บริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือมวลอากาศเย็นนะครับกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน รวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนบนของเฮานะครับ มีกำลังอ่อนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็เทียบให้ บริเวณในพื้นที่นะครับ ผม มีอากาศ อุ่นขึ้นนะครับ ผมมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ มีหมอกบางในตอนเช้าครับ ต่อมานะครับ ผมภาพถ่ายดาวเทียมจากที่ปรากฏนะครับ ท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีเมฆเป็นบางส่วนครับผม ครับมาเบิ่งเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับบ่พบกลุ่มฝนครับผม ก็เช่นกันครับผมของสกลนครกับบ่พบกลุ่มฝนครับ ครับผม สภาพอากาศมื้อนี้นะครับ ผมก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับกับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ บริเวณยอดภูอากาศหนาวนะครับ 8-15 องศาเซลเซียสนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 27-30 องศาเซลเซียสส่วนต่ำสุดอยู่ที่ 14-17 องศาเซลเซียสครับผม ครับมาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ 30 องศาเซลเซียสหลายจังหวัดด้วยกันนะครับบ่ว่าที่เป็นจังหวัดอุดรธานีนะครับหนองบัวลำภูนะครับ ชัยภูมิแล้วก็รวมไปถึงมหาสารคามนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ มื้อนี้ให้ที่ 14 องศานะครับอยู่ที่จังหวัดเลยครับผม ครับมาเบิ่งคาดหมาย7มื้อข้างหน้านะครับ ตั้งแต่ มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับ จนไปฮอดวันที่ 26 นะครับ อุณหภูมิก็สิค่อยๆ ขยับโตเพิ่มขึ้นนะครับผม ส่วนค่า PM 2.5 ในช่วงนี้นะครับ ผมก็ยังบ่มีผลกระทบหลายนะครับ ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเพียงแค่นี้กับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ